สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่ฮอนจะพามาดูรถไถนะทุกคน เนี่ย แม่ฮอนจะแม่ฮอนกำลังจะทำนา คุณยายกำลังโยนก้าก้าข้าวนาโยนเนี่ยแม่ฮอนทำนาโยนนะทุกคน จ้างรถไถมาปั่น ไถไว้แล้ว แล้วก็จ้างรถไถมาปั่น ตอนนี้คือฝนตกปล่อยๆนะทุกคน เนี่ยแม่ฮอนทำนาโยน คุณยายกำลังทำนาโยนเลย ง่ายๆสบายๆเลยทุกคน นี่รถไถนาทุกคน เขามาปั่นให้เรียบร้อยแล้วทุกคน นี่ไง นี่ นู่นปั่นเรียบร้อย เหลือแค่ไร่ไร่นี้ไร่เดียวนะทุกคน เหลือแค่ไร่นี้ไร่เดียว มาปั่นแล้วเรียบร้อย ไปเดี๋ยวจะพามาดูรถปั่น ปั่นนากันทุกคน รถไถเขาปั่นนา นี่ไงทุกคนเห็นไหม นี่เขาก็จะปั่นหลายๆรอบหน่อยนะคะ เขาก็จะปั่นหลายๆรอบหน่อยเพราะว่าให้หญ้ามัน ให้หญ้ามันจม แล้วก็จะปรับนาให้เราด้วย ตรงไหนมันสูงมันต่ำเขาก็ดันลงให้เรา นี่ไงทุกคน อันนี้คือแม่ฮอนเตรียมทำนาโยนนะ นู่นเห็นไหมปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน สวยงามมากเลย เตรียมโยนได้เลย ตรงนู้นคือติดแล้วนะทุกคน นู่น ตรงนู้นคือติดแล้วสองไร่โยนไปแล้ว ตรงนี้คือคุณยายเขาดำเอานะทุกคน ดำนาปักดำแบบปักดำน่ะ วันนี้แม่ฮอนเอาวิถีชีวิตชาวนามาฝากทุกคนนะคะ นี่ไง วันนี้แม่ฮอนจะมาเตรียมทำนาโยนเหมือนกัน นี่ไงทุกคน คุณยายโยนแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ย นี่ขึ้นไปเอาก้าอีกแล้ว นี่ไงทุกคน คุณยายโยนเสร็จแล้ว ครึ่งไร่แล้วนะทุกคน เหลืออีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว ไร่เนี้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นี่ไงทุกคน เดี๋ยววันนี้แม่ฮอนจะพามาดูเขาไถปั่นนานะทุกคนรถไถเขาเราก็จ้างมาจ้างไถก่อน แล้วก็มีน้ำแล้วเราค่อยให้เขามาปั่น แล้วก็ถ้าตรงไหนมันสูงเขาก็ปรับให้เราเห็นไหมทุกคน นี่ไงทุกคน แม่ฮอนเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทำนา ใครไม่เคยทำนาไม่เป็นไรนะทุกคน แม่ฮอนจะมาถ่ายให้ดู อันนี้คือวิถีชีวิตชาวนา แม่ฮอนเป็นลูกเกษตรกร แม่ฮอนจะพามาดูวิถีทำนานะทุกคน นี่ใกล้จะเสร็จละ ฝนก็ตกปล่อยๆนิดหน่อยนะทุกคน ฝนตกปล่อยๆนิดหน่อย วันนี้พามาดูรถไถ เขากำลังปั่นนาทุกคน นี่ไง ตอนนี้ก็ เนี่ย เหลือโยนเริ่มโยนแล้ว เริ่มโยนแล้วหนึ่งหนึ่งไร่เนี่ย เหลืออีก อันนี้เขาก็จะปั่นปั่นใกล้จะเสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งไร่ แต่ที่เสร็จแล้วคืออยู่นู่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเตรียมตัวโยน วันนี้จะโยนโยนก่อนแค่สามคนสามคนแม่ลูก มีแฟน มีแฟน แฟนแม่ฮอนแล้วก็มีคุณแม่นะคะ ทุกคน นี่ไง ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบ ว่าเขาปั่นกันยังไงหลายๆรอบนะทุกคน นี่เขาก็จะปั่นหลายๆรอบแบบนี้นะทุกคน โอ้เดี๋ยว ตมกระเด็นใส่เราทุกคน ขยับออกมาก่อน ขยับออกก่อน เดี๋ยวขยับออกมาก่อนทุกคน เดี๋ยวตมมันกระเด็นใส่ เห็นไหมเนี่ย เขากำลังปั่นเลย นี่ อันนี้พามาดูรถไถรถปั่นนะทุกคน นี่ทุ่งนาแม่ฮอนกว้างใหญ่เลยทุกคน อันนั้นคือแปลงหญ้านะ ยังไม่เสร็จ เออแปลงหญ้ายังไม่ได้เกี่ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เนื้อที่ประมาณห้าไร่กว่า แต่ทำแบ่งโซนแบ่งแบ่งแบ่งเป็นล็อกนะ เขาเขาเรียกว่าให้นา บ้านนอกเราเขาเรียกว่าให้นานะทุกคน สามสี่ให้ห้าหกไร่ โยนไปแล้วสองให้ เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้า อันนี้ก็รถมาปั่นให้เรียบร้อยแล้ว เหลือให้นาสุดท้ายแล้วทุกคน แล้วก็จะทำ พิธีการโยนแล้ว แต่คุณยายกุล เนี่ย แต่คุณยายโยนไปแล้ว ครึ่งแล้ว ครึ่งหนึ่งแล้ว ฮัลโหล นี่จ้าทุกคน ฝนเริ่มตกปล่อยๆปล่อยๆแล้วทุกคน อุ้ยนก นกเอี้ยงมาจับ นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะทุกคน บรรยากาศอยู่สวนอยู่นาแม่ฮอน นี่คือไร่ของแม่ฮอนที่ถ่ายให้ดูเป็นประจำกับไมคอนนะ ตอนนี้ไมคอนเป็นโรงเรียน แม่ฮอนก็เลยมาทำ นาก่อน แม่ฮอนก็เลยมาโยน จะมาโยนข้าวทำนาก่อนนะทุกคน เขาปั่นใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ ถ่ายคนเดียวนะทุกคน ถ่ายคนเดียว ใช้มือยื่นออกไปถ่าย แล้วก็จะประมาณนี้แหละ นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว เข้าใกล้ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวปั่นเขาปั่นตมใส่เรา วันนี้มันวันนี้อากาศดีบรรยากาศดี ฝนตกปล่อยๆ เราก็ต้องใส่เสื้อกันฝน เดี๋ยวเราจะเป็นหวัด ไป เสร็จสิ้นแล้วทุกคน เขากำลังจะเสร็จแล้ว แค่นี้นะจ๊ะทุกคน บ๊ายบายจ้า